มันบ่ได้เจ็บ
แต่มันใหญ่
มันหักแต่มันใหญ่ใหญ่ขึ้น แล้วบนนี้ละเฮาตอนเฮามากำดึกในนี้ก็กำบ่ได้มันเข่งหั้นนะแล้วบนนี้เฮาก็อัน บัดเฮามากินน้ำอันนี้มาลดมายุบได้หรือมันยาน อันคอฮะ
แล้วมันน้อยลง
เออ แล้วมันน้อยลง มันน้อยลงแล้วก็ มันก็บ่ได้เจ็บได้ปวดดอก
อยู่ไง
อยู่สำบายหายใจก็สะดวกอี บ่ได้เจ็บ
เออดีใจบ่ เว้าเดี่ยวเบิ่งกล้อง
เออเฮาก็ดีใจแล้ววันนี้ มันน้อยลงแหละ
แล้วเคย
พังแล้วว่า คือบ่ไปเอายาอันนั้นอันสมอน่ะมากินลองเบิ้งมันว่านะเฮาก็เลยมาเอาผู้ดีหมดสามตุกตุกซี่ เอาเมื่อวานนี้ ก็กินไป
คือว่าคอน้อยลง
ลงรู้สึกว่าคอน้อยหรือเป็นห้องลงหั่นนะ
ลองก้มได้บ่ตอนนี้
ก็ได้ฮะก้มลงก็
ก้มได้หลายปานใด
ก้มลงลูก
เออก้มตะกี้ละก้มลงในนี่ละมันคุ้งคุ้งคางหั่นนะ แล้วเดี๋ยวนี้ละก้มลงในนี้ละบ่จูหยังหมด
อืม
อยู่ทางประต่ำเพียงแล้วเนาะ
เออแม่นความไม่เท่า ผู้ทางไปตะกี้แหละก้มลงนอนกลางคืนก็คุ้งค้างอยู่ผู้ดีทรมานหั่นนะ นั่นแหละ
ตอนนี้
ตอนนี้แหละสบายแล้ว เบาก็เบาคือว่าน้ำนี่
บ่มีหยัง
โอ้บ่มีหยัง